ไปดูหนังให้รู้เรื่องจะต้องอ่านหนังสือการ์ตูนเล่มไหน ดูอนิเมะจบแล้วอ่านยังไงไปดูกัน
สวัสดีครับ
วันนี้รบกวนโชว์หนังสือหน่อยสิวันนี้อ่านถึงเล่มไหนเนี่ย
เล่ม7เอ้ยเล่ม8
เล่ ม8เหรอ วันนี้พอดีอย่างนี้พอดี จะเล่าว่าที่เราดูในอนิเมะอ่ะ26ตอนเนี่ย มันถ้าคนที่จะอ่านต่อเนี่ยต้องมาอ่านเล่มไหนต่อเนี่ย
ถ้าต้องอ่านต่อที่เล่ม7
เล่ม7เลยเหรอ เล่ม7คือจะเป็นตอนที่ต่อจาก
ตอนที่1ตอนถึงตอนที่6คือตอนที่1ถึง26
อ๋อเล่ม1ถึงเล่ม6อะนะ แล้วเล่ม7นี่คือตอนที่เราจะไปดูวันนี้เหรอ
ใช่
ก็คือตอน
เล่ม8 มันก็ยังมีรถไฟสู่ฝันนิรันดร์อยู่นะศึกรถไฟสู่ฝัน
รถไฟ
มีเล็กน้อยในตอนที่เอมูโดนตัดหัวเรียบร้อย
ถ้างั้นสรุปก็คือคนที่ ดูหนังแล้วอยากจะรู้เรื่องต่อจากเอ้ยโทษที ดูอนิเมะในทีวีแล้วอยากจะดูรู้เรื่องต่อจากทีวีก็ต้องอ่านเล่ม7ต่อ
นี่ไงยังต่อกันอยู่เลย
นี่คือต่อจากเล่มจากตอนที่26ที่เราดูเหรอ
ใช่
แล้วตอนนี้ก็คือถ้า เราจะไปดูหนังวันนี้ก็คือเล่ม7ที่เราอ่านไปแล้วเนี่ยนะโชว์หน้าปกอ่ะเดี๋ยวเล่ม7นี่เล่ม7นะฮะก็ สำหรับท่านที่ ดูอนิเมะแล้วยัง อะไรนะยังอยากรู้เรื่องต่อนะครับก็อ่านต่อที่เล่ม7นะครับหรือว่าไปดูหนังก่อนก็ได้นะครับแล้วก็กลับมาอ่านต่อนะครับแล้วก็เป็นเนื้อเรื่องต่อจาก26ตอนที่เราดูฟรีไปทางอนิเมะนะครับขอบคุณครับ นี่พี่นายซื้อมา7 8 9 10วันนี้อ่านไปแล้วกี่เล่มไม่รู้
หนูอ่านไปแล้ว2เล่ม
2เล่ม7 8
หนูอ่านเล่ม8กับเล่ม9ไปแล้ว
อ้าวทำไมอ๋อ7ไม่อ่านเหรอเพราะ7เราจะไปดูใช่ไหม แล้วน้องอ่ะ
น้องยังไม่ได้อ่านสักเล่ม อ่านแล้วไม่จบเลย
<laughs> อ่านเราไม่จบเหรอ
หนูอ่านจบแล้ว2 เล่ม
ตัวหนังสือมันเยอะนะ
อันนี้ก็จะมีอสูรข้างขึ้นลำดับที่6ชื่ออะไรต้องไปดูมันมีบอกเลย
อ่านตั้งแต่อ่านเล่ม7เล่ม8มาตัวไหนรู้สึกว่าเจ๋งสุดตัวใหม่น่ะ ตัวไหนเจ๋งสุด ในเล่ม7เล่ม8เนี่ย
ดูชื่อขอดูหน่อย
เอาขอดูขอ
ดากิ
ให้คนดูด้วยคนไหน ทำไมคนนี้เก่งเอ้ยคนนี้ที่มันตัดคอ
ไม่ตาย
ใช่ไหม
ต้องตัดคอปอมพี่ชายถึงจะตาย
อ๋อเหรอเออโหแจ๋วเลยแจ๋วเลยโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ